สวัสดีครับ ก็ส่งงานนะครับ ตัวนี้จะเป็น อ่าเอามาทำเปลี่ยนหัวคิวนะครับ แล้วก็รีวิวติดด้วยกาวยางนะครับ แต่หัวคิวเขาเอามาเองนะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้จะเป็นหัวคิวทาลิสแมนสีดำนะครับ ซึ่งหัวคิวตัวนี้ในไทยไม่มีขายนะครับ เขาไปเจอแหล่งแล้วก็สั่งมาให้นะครับ แล้วก็ มาที่สเปคไม้กันนะครับ ไม้ตัวนี้ก่อนอื่นต้องบอกว่ามันเป็นไม้คู่แฝดของผมเองนะครับ ไม้ตัวนี้นะครับสเปคความยาวอยู่ที่ ห้าสิบหก หัว เก้าจุดแปด ด้าม ยี่สิบเก้าจุดสี่ ถึง ยี่สิบเก้าจุดห้า โดยประมาณนะครับ ส่วน น้ำหนักอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น ไม้ปลายนะครับ จะเป็นของเขานะครับ ของเจ้าของตอนนี้นะครับ เก็บไว้นานมากก็เลยเอามาให้ผมขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้เป็นสูตรผมนะครับ แล้วเอามาเทสนะครับ เขาชอบตัวนี้มากกว่านะครับ ก็เลยเอาตัวนี้ไปนะครับ อ่ะ มา หัวตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นทาลิสแมนสีดำนะครับ ซึ่ง ในไทยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ปัจจุบันในไทยจะมีเป็นสีน้ำตาล โอ้สปินดีมากนะครับ เป็นหัวหนังที่สปินดีนะครับ เขาบอกว่าหัวหนังตัวเนี้ยเป็นหัวที่เขาชอบมากที่สุดนะครับ แทงดีที่สุดสำหรับเขานะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ power ดี นะครับ หัวตัวนี้ power ดีมากนะครับ แล้วก็ สปินถือว่าจัดจ้านเลยทีเดียว นะครับ แต่ก่อนนะครับ ที่ตอนขายตัวนี้อยู่สักประมาณสิบปีที่แล้วนะครับ ที่ล่าสุดที่มีอยู่ในไทยนะ ตกหัวละสามร้อยบาทนะครับสามร้อยนิดๆนะครับ สมัยก่อน สิบปีแล้วราคาสามร้อยนิดๆนะครับ ซึ่ง โอ้สูงนะ นะครับ เทียบกับปัจจุบันก็ยังราคาสูงอยู่เลยนะครับ ถ้าปัจจุบันเนี่ย สามร้อยนิดๆนะครับ ได้แค่สีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่งนะครับ ในราคาปัจจุบัน ซึ่งราคาสูงมาก นะครับ แต่ถือว่าเป็นหัวที่ สำหรับผมนะ เป็นหัวหนังที่แทงง่ายนะครับ ง่ายพอสมควรเลย หัวมันค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ผมทำรีวิวไปแล้วนะครับ ผมก็เลยอ่ะ มาทำตัวนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับว่าออกไม่ต้องหนักมากนะครับ ขาวมี power ดีสุดๆเลย แทบจะพาเกินนะครับ นะครับ นี่ออกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่นะครับ ออกสกรูไส้ยึด ผมถือว่าหัวคิวตัวนี้ power ดีมากนะครับ แล้วก็ไม้นี่ ไม้เนี่ยเดิมทีเป็นสปริงอยู่แล้วนะครับ พอใส่ หัวที่มันเป็น อ่าแข็งนะครับ อ่าแล้วมันจะได้เรื่อง ความ balance นะครับ ตอนนี้หัวมันช่วยนะครับทำให้ลูกพุ่งมากขึ้น แล้วก็หัวเนี่ยมันมีเรื่องสปริงเข้ามาด้วยใช่ไหมครับทำให้การออกตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องออกแรงมากนะครับ ลูกจะวิ่งไปแรงสุดๆ โอ้ย นะครับ หัวไม่ต้องออกแรงเลยนะครับ แต่ว่า ขาวิ่งดีนะครับ มันมี power ของมันเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาเหลือถึงดำกันนะครับ มัน <laughs> ล้าแล้วนะครับ แทงหลายชั่วโมง ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่สำหรับผมนะ ถือว่าเป็นหัวที่ดีดดีมากเลย คือสปริงดีมากนะครับ เรื่องความแข็งเนี่ย สำหรับผมยังยังถือว่ามันเป็นหัวแข็งแหละนะครับ แต่ว่าก็ ผมชอบเรื่องสปริงมันมาก นะครับ เรื่องสปริงเนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับ แทงแล้วไม่เหนื่อยดี คือเน้นแค่จุดนะครับ อันนี้โต๊ะไม่วิ่งมากนะวันนี้ มันชื้นๆนิดนึง นะครับ ถ้าอากาศดีๆ ชื้นน้อยนะครับ โอ้โห พุ่งแน่นอนนะครับ ขนาดนี้ยังพุ่งเลย นะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าแทงยากนะ ตัวนี้ปิ้นน้อยนะครับ หัวตัวนี้ปิ้นน้อยอยู่ นะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ย power นะครับ ชัดเจนนะครับ หัวตัวนี้ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ถือว่า อา ชอบนะครับ ก็คือ ได้ลองนะครับใหม่ๆด้วย แล้วก็ถือว่าเขาเลือกหัวคิวได้เข้ากับไม้ดีนะครับ แล้วก็ สมคำล่ำลือที่เขาบอกมาว่าเป็นหัวหนังที่ดีที่สุดสำหรับเขานะครับ ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ ก็เบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายตัวนี้นะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่มีการส่งหรืออะไรเพราะอยู่ใกล้กันนะครับ ก็ยังไงก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ มารับชมกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิว ไม้คิว และอุปกรณ์ต่างๆ ทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ balltrp หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลยจ้า